สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผม มื้อนี้มาพบมาพ้อกันตอนแลงๆครับ มื้อเช้านี่พ้อกันรอบนึงแล้วอยู่บ้านพ่อเรื่องครับ ซื้อผลไม้ไปให้พ่อเรื่องครับ ถวายปู่ถวายย่าครับ กะทาง FC ล่ะครับ เพิ่นฝากมาเนาะ บอกว่าแอดอยากถวายผลไม้ปู่ย่า ฝากซื้อผลไม้ไปให้พ่อเรื่องแหน่ ถวายปู่ถวายย่าวันพระครับมื้อนี้ ก็เลยได้ไปหาพ่อเรื่องตั้งแต่เช้าครับ แต่มื้อนี้ครับ ตอนแลงเนาะ มาเว้ากันถึงความฝันของคุณแม่ครับ คุณแม่ฝันแม่นครับ งวดนี้คุณแม่ฝันต่องวดครับผม ฝันต่องวด แล้วกะ แอดคิดว่าตัวเลขน่าสนใจครับ รอบนี้ฝันชัดเจนครับ คุณแม่แอดฝันแม่นนะครับ หลังจากที่ผ่านไป 4 งวดติด 4 งวดติดครับผม คุณแม่ฝันแม่นนี่ฝันถูกมา 4 งวดติดแล้วนะครับ กะตั้งแต่งวดที่ออก 583 ครับผม งวดนั้นก็ถูก 83 นะครับ งวดต่อมาครับ งวดต่อมากะถูก 83 คือเก่าครับ ถูก 83 ล่างนะครับ หลังจากนั้นงวดต่อมา งวดก่อนครับ ก็ถูก 30 ครับ ถูก 30 บน ล่าสุดงวดที่ผ่านมาครับ ถูก 50 ล่างครับ นะครับ จะเห็นว่าตัวเลขของคุณแม่ฝันแม่นนี่ ไปได้ทั้งบนทั้งล่างครับ งวดที่ผ่านมานี่ แปลความฝันเป็นตัวเลขถูกครับ เพิ่นฝันสองอย่างนะครับ ฝันว่าคนมาลักควาย มาลักเจาะเอาเลือดควาย ไอ้นั่นบ่เข้าครับ แต่ว่ามาเข้าความฝันที่ว่าไปเก็บเห็ดครับ แต่ว่ามีคนมาไถป่าเห็ดเพิ่นทิ้งนะครับ ไถทิ้ง เพิ่นเลยเปลี่ยนแผนครับ จากสิไปเก็บเห็ด ก็เลยไปขัวบักหอยครับ ไปขุดหอยแทน ขุดไปได้ตาหอยหน่วยใหญ่ๆ ทอกำปั้นนี่ครับ มีแต่หอยเชอรี่ครับ หอยเชอรี่ที่ไข่สีชมพูอะครับ มีแต่หน่วยใหญ่ๆครับ ก็เลยแปลความฝันกัน หอยน้ำหาน้ำหกครับแต่ว่ามันมีแต่หอยเชอรี่ซึ่งหน่วยมันกลมๆใหญ่ๆครับ เป็นศูนย์คักๆ0506ครับแอดกับแปลกับคุณแม่เพิ่นกับ0506ถูกฝันนี่ครับเข่า50ล่างเนาะ ส่วน งวดวันที่16ตุลาคม2565ครับ คุณแม่เพิ่นฝันตั้งแต่คืนต่องวดเพิ่นฝันว่า มี คนในบ้านนั่นแหละครับคนหูจักกันเนาะ มาหาเพิ่น มาบอกว่า มื้อนี้ต้องไปเจาะเลือดเด้อว่าซั่น มื้อนี้ต้องไปเจาะเลือด อย่าลืม นะครับ ก็เลยยืนคุยกันอยู่ กับ คุณแม่อีกท่านนึงแหละที่มาบอกมาย้ำว่าต้องไปเจาะเลือดนั่นแหละครับ บ่ทันโดนครับมีผู้ชายคนหนึ่งครับ หาบมันมาขายครับ หาบมันมาขาย บาดนี้พอมาถึงแล้ว ผู้ชายคนนี้เลยบอกว่า มาเป็นเฮือนสุดท้ายแล้วเด้อ หลังสุดท้ายแล้ว เอามันมาขายให้ บาดนี้กะ เมื่อวานครับเมื่อวานในฝันนี่ครับเมื่อวานนี่เอาไปขายให้บ้านหลังนั้นเนาะซั่น บ้านหลังที่อยู่ใกล้ๆกันครับเพิ่นก็ชี้ไป เอาไปขายให้บ้านหลังนั้นเนาะซั่น แล้ว เมื่อคืนนี้ก็นอนอยู่บ้านหลังนั้นล่ะ นะครับอันนี้คือผู้ชาย ที่มาขายมันที่หามันมาขายเว้าสู่ฟัง เมื่อคืนก็ เมื่อวานเอาไปขายให้บ้านหลังนั้นแล้วเมื่อคืนก็นอนอยู่บ้านหลังนั้นล่ะเพิ่นชี้ไปเนาะ ขายให้บ้านหลังนั้น12ว่าซั่น รอบนี้เป็นตัวเลขครับเว้าเป็นตัวเลข ขายให้บ้านหลังนั้น12นะครับ แต่ว่า บ้านหลังนี้สิให้หลายกว่าหมู่ ที่คุยกับแม่คุณแม่ของแอดนี่ บ้านหลังนี้สิให้หลายกว่าหมู่เด้อว่าซั่น บ้านนี้เพิ่นหาบมาแล้วปุ๊บเพิ่นก็เอามันนะครับ เอาโซนใส่เสื้อจังซี่ครับหอบมาหอบใส่เสื้อแล้วก็หอบมาสิเอามาขายให้ แต่ว่าบ้านหลังนี้สิให้หลายกว่าหมู่ ว่าซั่น แล้วก็เป็นบ้านหลังสุดท้าย มีเท่านี้ละหมดเท่านี้แล้ว ในความฝันเด้ครับ บาดนี้ แม่ก็เลยถามว่า แล้วขายจังไดล่ะจักบาท ว่าซั่น ก็ถามผู้ชายคนนั้นไปเนาะครับเนาะ เพิ่นก็บอกว่าบ้านหลังนี้พิเศษให้หลายกว่าหมู่ครับ ให้17ว่าซั่น เอ้า พิเศษให้หลายกว่าหมู่ แต่ว่าขายแพงกว่าบ้านหลังก่อนครับ นี่คือพิเศษแล้วนี่เอาพิเศษอีหยังให้หลายกว่าหมู่นี่ล่ะพิเศษแล้วว่าซั่นให้หลายกว่าหมู่เลย17เอ้า รอบนี้มีตัวเลขมาเกี่ยวของครับผม หลังจากนั้นเพิ่นก็ไปครับ แล้วก็ คุณแม่ที่มาบอกว่า อย่าลืมไปเจาะเลือด ก็ไปคือกัน คุณแม่ อย่าลืมไปเจาะเลือดซื่อๆบ่ได้มีอีหยังนอกจากนั้นครับ แต่สำคัญอยู่ที่ผู้ชายที่หาบมันมาขายครับ เพิ่นเว้า เกี่ยวกับตัวเลขครับ แม่ก็เลยคิดว่าเอ๊ะ หรือว่าเพิ่นจะมาบอกเลขต่องวดหรือจังไดน้อซั่น รอบนี้บ่ต้องตีความฝัน เพิ่นก็บอกตัวเลขมา บ้านหลังนั้นให้12บ้านหลังนี้ให้17ครับ ก็เลยนั่งคุยกันกับแม่ว่าเอ๊ะแม่คิดว่าจังได มันเป็นตะคือบ่ ตัวเลขนี่ คือจังไดซั่นเพิ่นก็ว่าก็บ่ฮู้คือกันก็เขามาว่าจังซั่นว่าซั่น แต่ว่าอย่าลืมเด้อว่าซั่น บ้านหลังที่เพิ่นไปนอนน่ะเพิ่นบอกว่าเพิ่นนอนอยู่หันคืนนึง บ้านเลขที่30บ้านเลขที่30เนี่ย ให้12บาท ขายมันนะครับขายให้12บาท แต่ว่า เอามาขายให้คุณแม่แอดให้17บาท เอามาขายให้อยู่บ้าน แล้ว บ้านของคุณแม่นี่ บ้านเลขที่49หรือว่าจะเป็นบ้านเลขที่มาเกี่ยวบอ อันนี้คือคุณแม่เพิ่นคิดไปเด้อครับเด้อ กะบ่ฮู้คือกันเนาะกะบ่แน่ครับกะอาจจะเป็นไปได้ก็ได้ นะครับคือบ้านแอดเนี่ยบ้านเลขที่49ครับ ก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าจังซั่นนี่ จับไว้โลดทั้ง4คู่นี่ครับ เนาะ แอดก็เขียนไว้ให้เบิ่งแล้วล่ะแต่ว่าเว้าสู่ฟังซะก่อนครับ งวดนี้มักเลขหนึ่งครับ รู้สึกมักเลขหนึ่ง แล้วตัวเลขที่ ผู้ชายมาบอกในฝันของคุณแม่ ก็มีหนึ่งครับ นะครับ งวดนี้แอดคิดมักเลขหนึ่งแอด บ่ฮู้คือกัน รู้สึกว่ามันจะมีหนึ่ง นะครับ บ้านหลังแรกที่เพิ่นไปนอนคืนครับเพิ่นขายให้12 บาท เป็นบ้านเลขที่30ครับ ชัดบ่เนาะ เป็นบ้านเลขที่30นะครับแล้ว พอมาขายให้แม่ของแอดนี่ครับบอกว่าให้พิเศษก็มูจะให้หลายก็มูครับแต่ที่ว่าให้หลายนี่บ่แม่นให้มันหลายเด้ให้ราคาหลายก็มู <laughs> บ้านหลังก่อนขาย12มาขายให้แม่นี่ขาย17ครับ นี่พิเศษละครับผม นะแล้วก็ บ้านเลขที่คือบ้านเลขที่49ครับ อ่ะ นี่ก็เป็นฝันตองวดครับแอดเฝ้าเอามาเว้าสู่ฟังครับเพื่อมี FC ท่านใดมักในตัวเลข ที่นำเสนอ สิได้มีเวลาไป เลือกจับเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ครับ ครับ แต่ตัวเลข17นี่ ตั้งแต่ตองวด นะครับ มื้อวานนี้ครับ ไปสัมภาษณ์ พระอาจารย์ดงนาเพิ่นครับเพิ่นฝัน อาจารย์ดงนาเพิ่นฝัน เข้าไปถึงดงนาเพิ่นเนี่ยไปสัมภาษณ์อาจารย์ดงนาเพิ่นก่อนแล้วอาจารย์ดงนาเพิ่นฝันเพิ่นแปลตัวเลขให้ ก็มีตัวเลขตัวนี้ครับ ที่ตรงกัน กับฝันของแม่แอดครับ และที่สำคัญ ก็นั่นครับ แม่ไรครับแม่ไรมาเมื่อวานนี่ ช่วงก่อนที่แม่ไรจะทำพิธีครับแอดมีโอกาสได้สัมภาษณ์แม่ไรครับ แม่ไรบอกว่า ก็ถามเพิ่นว่าแม่ไรเป็นจังไดช่วงนี้ต้องงวดฝันดีบ่แม่ไรบอกว่า ฝันอยู่ดีว่าซั่น ฝันว่าไปกินก๋วยเตี๋ยวครับ แต่ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยกินเสร็จแล้วเขาคิดราคา ถ้วย17 บาทครับเขาคิดราคาค่าก๋วยเตี๋ยว17 บาท เอ้า คือแปลกแท้ก๋วยเตี๋ยวคือ17 บาทแอดก็บ่เคยได้ยินเนาะเคยได้ยินเคยกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยถ้วยละ5 บาทถ้วยละ10 บาท เคยกินก๋วยเตี๋ยวตั้งแต่ถ้วยละ3 บาท5 บาท 10 บาท15 บาท20 บาท25 บาท30 บาท35 บาท40 บาท45จนถึง50เนี่ยครับ จะลงท้าย05 05 05นะครับมีตั้งแต่สมัยแรกๆเท่านั้นตั้งสมัยเป็นเด็กน้อยที่กินถ้วยละ3 บาท บาทนี้ก๋วยเตี๋ยวที่แม่ไร่ฝันนี่ถ้วย17 บาท ก็เลยคิดว่า น่าจะเป็นตัวเลขอยู่คือกันนะครับ แล้วปู่เวสสุวรรณโนครับแม่ไร่ส่งปู่เวสสุวรรณโนก็ให้17มาครับ เดี๋ยวเด้อ แม่ไร่ ปู่เวสสุวรรณโนให้317ครับ นี่ปู่เวสสุวรรณโนครับ317ครับซึ่งก็เป็นตัวเดียวครับที่แม่ไล่ฝัน ครับแล้วก็ก้อนหน้านั่นที่แอดสัมภาษณ์อาจารย์ดงนาเพิ่น ก่อนที่แม่ไล่จะส่งก่อนที่จะสัมภาษณ์ แม่ไล่ครับอาจารย์ดงนาเพิ่นให้617ตัวเลขความฝันเพิ่นกับ578นะครับแล้วก็มี24ครับ ซึ่งตัวที่ตรงกันกับความฝันของแม่ของแอดเนี่ยครับก็คือ17ครับ แม่แอดเพิ่นบ่เบิ่ง YouTube เด้ครับ เพราะว่าเพิ่นบ่มีโทรศัพท์ครับ ปกติจะฟังแค่วิทยุครับวิทยุทรานซิสเตอร์ครับ ฟังแต่รายการธรรมะนั่นแหละ ยามมื้อเช้ายามมื้อแลงนะครับเพิ่นก็จะเปิดฟังของเพิ่น นะครับ พอดีมื้อนี้ออกมาให้มาหน้าครับ ก็เลยได้คุยกัน บ่ทันได้ถามนี่ครับแม่บอกว่าแม่ฝันแนวดีว่าแม่ฝันแนวดีว่าซั่นฝันดีอยู่ดีว่าซั่น ก็เลยเอามาเว้าก่อน เดี๋ยว จังไดเนี่ย โดยปกติแม่จะฝันอยู่งวดหนึงก็สิประมาณ2ครั้ง3ครั้งนี่แหละครับอันนี้เป็นฝันที่แรกฝันต่องวด เนาะแอดก็นำมาเว้าก่อน นำมาเสนอให้ FC ฟังก่อนเดี๋ยวจังไดถ้า คุณแม่ฝันอีกครับก็ จะเอามาเว้าสู่ฟังอีกนะครับ ก็แอดก็มองว่าก็น่าติดตามอยู่ครับเพราะว่า ฝันของคุณแม่แอดเนี่ยถูกมา4งวดติดแล้ว แปลกคือกันช่วงนี้ ฝันแม่นผิดปกติครับผมตั้งแต่เข้าพรรษามานี่ฝันแม่น ลงงวดแรกก็ถูกเลยก่อนหน้านั้นก็ถูกเลยครับ ก่อนหน้าที่จะลงเนี่ยเห็นว่าแม่เพิ่นฝันได้เลขเนาะครับ ถูก งวดต่อมาแอดก็เลยเอามาลงครับก็เลยยาวมาจนถึง4งวดงวดนี้เป็นงวดที่5ครับ เอาจังไหนก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งครับสำหรับแนวทางตัวเลขของคุณแม่ฝันแม่นเนาะ ชอบกระจัดขัดกระพานเนาะครับเนาะ แอดก็ เอามานำเสนอให้เป็นเพียงหนึ่งแนวทางเท่านั้นครับ อ่ะนี่ให้เบิ่งอีกรอบนึงครับผม ตัวนี้นะครับเป็นราคาพิเศษให้บ้านหลังสุดท้ายครับ ให้หลายก็มูครับให้17ครับบ้านเลขที่49ครับผม นะแต่12นี่คือให้บ้านก้อนหนานั่นนะครับให้12บ้านเลขที่30ครับ แต่ว่าตัวนี้พิเศษครับเพิ่นว่าเป็นราคาพิเศษว่าสั่น เอา ก็ชัดเจนครับผม จังไดก็ลองเอาไปพิจารณาครับผม เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ครับแอดก็ฝากไว้แค่นี้ครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า เนาะเดี๋ยวเบิ่งมืออื่นบ่แน่ใจว่าจะไปตามสำนักใดแน่ นะครับบ่แน่อาจจะไปหาเณรน้อยมหัศจรรย์ครับงวดที่ผ่านมาเนี่ยเณรน้อยมหัศจรรย์หลุดนะครับเนาะแต่ว่า มี FC ครับเพิ่น ฝากทำบุญหลายท่านอยู่ นะครับฝากทำบุญ เทิงแผ่นทองนำแผ่นทองลงที่ฐานพระพุทธรูปครับ แล้วก็มีกฐินนี่แหละนะครับ แอดก็จะได้เอาไปถวายที่วัดนำส่งบุญให้กับเอฟซีที่เพิ่นฝากมาครับ ฝากแอดเป็นสะพานบุญนะครับ แอดก็จะได้ทำหน้าที่เนาะ ก็สิได้เดินทางไปที่วัดนะครับ คิดว่าอาจน่าจะไปมื้ออื่นนี่แหละครับ เอา จังไดกะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับผม พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ